พบกันเช่นเคยนะคะ กับเมนูนี้ค่ะคั่วไก่ดำนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องที่เราใช้คั่วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข่านะคะ 20 แว่นค่ะแดง 15 หัว แล้วก็พริกแห้ง 15 เม็ดนะคะตะไคร้อีก 3 หัวใหญ่ค่ะ ก็นำมาทุกอย่างมาโขลกรวมกันนะคะ แบบไม่ต้องโขลกละเอียดนะคะโอเคตอนนี้เครื่องของเราก็หอมแล้วค่ะ ไก่ดำของเรานะคะ ระหว่างนี้น้อยจะปรุงเครื่องไปเลยค่ะเกลือไปนะคะ นี่นะคะ น้ำปลาน้ำลงไปค่ะ จะเคี่ยวเข้าไปประมาณสัก15 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็หอมไปทั้งบ้านแล้วค่ะ เนี่ยโอ้โห แบบเครื่องสมุนไพรนะคะ ทีนี้เรามาเพิ่มความหอมด้วยตัวนี้นะคะ ใบกะเพราแล้วก็ใบมะกรูดฉีกเคทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะคั่วไก่ดำนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าวแล้วพบกัน